ฟังด่วนโคตรสุดทีมชาติไทยยุคใหม่ฟิตจัด 2 นัดเอเชียนคัพวิ่งคนละ 20 โล อิชิอิเตรียมสร้างโคตรสถิติให้ช้างศึก ส่วนซาอุขอไม่ประมาทเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยกันอีกหนึ่งคลิป เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมอย่างมากสำหรับทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับ หลายคนคงทราบแล้วทีมชาติไทยโอ้โหผลงาน ต้องบอกว่าสุดๆนะครับ 2 นัดชนะ 1 เสมอ 1 เก็บได้ 4 คะแนนแถมยังไม่เสียประตูเลยนะครับ ตอนนี้ทีมชาติไทยของเราเป็นที่น่าจับตามองอย่างมากในเอเชียนคัพหนนี้ คนหนึ่งที่ได้รับเครดิตไปเต็มๆก็คือมาซาทาดะอิชิอิเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นนะครับ ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงทีมชาติไทยจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย สิ่งที่ต้องชื่นชมคืออิชิอิทำให้เกมรับทีมชาติไทยแน่นมาก คุณผู้ชมใครจะเชื่อเลยครับ ทีมชาติไทยเจอทีมที่มีอันดับ ranking สูงกว่า และแข่งขันมาในเอเชียนคัพ2นัดยังไม่เสียประตู คุณผู้ชมจะไปหาที่ไหนได้ เพราะปกติถ้าใครติดตามทีมชาติไทย บอกเลยว่าเราอ่ะเป็นทีมที่เสียประตูง่ายมากๆ และยิ่งเจอทีมระดับเอเชียเราไม่สามารถจะเก็บคลีนชีทได้เลยในช่วงหลายปีหลัง จริงไหมล่ะคุณผู้ชมไปดูเลย ถามหน่อยแมตช์ใหญ่ๆ เราเก็บคลีนชีทล่าสุดได้เมื่อไหร่ใช่ไหมล่ะก่อนเข้าสู่เอเชียนคัพอ่ะ เพราะมันเป็นปัญหาของทีมชาติไทยนะครับ เกี่ยวกับการยืนเกมรับสมาธิตลอดเกม แต่เหลือเชื่อนะครับอิชิอิเข้ามาได้ไม่นานปรับตรงนี้ได้ 2 นัดยังไม่เสียประตูและเกมล่าสุดที่เจอโอมาน เกมรับโคตรแน่น ประตูตัดบอลดีปฏิวัติคำไหมแจ้งเกิด คู่เซนเตอร์ ปกติเราเจอลูกกลางอากาศ เจอพวกอาหรับโยนใส่เข้ามาเราเสร็จตลอด แต่ครั้งนี้คู่เซนเตอร์และทุกคนช่วยกันหม่งสกัด และเก็บคลีนชีทได้ อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องชื่นชมครับคุณผู้ชม มันเป็นมิติใหม่ของทีมชาติไทยอย่างแท้จริง อันนี้ขอบคุณมากๆจริงๆ ที่อิชิเข้ามาแล้วยกระดับได้ดีขนาดนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องเกมรับครับคุณผู้ชม สถิติในการวิ่งของนักฟุตบอลไทยใน 2 นัดในเอเชียนคัพคุณผู้ชมรู้แล้วอาจจะมีขนลุกครับ เพราะนักเตะแต่ละคน 2 นัด วิ่งหลัก 20 กว่าโลครับคุณผู้ชม เกมแรกที่ชนะคีร์กิสถานไปทบทวนกันหน่อย นักเตะที่วิ่งเยอะที่สุด คือทางฝั่งของนิโคลัสมิเคลสัน 11 กิโลเมตร วิรเทพป้อมพันธ์อันดับ 2 ที่ 11 กิโลเมตรเหมือนกัน อันดับ 3 เป็นเอเลียสดอเลาะ 10.61 กิโลเมตร อันดับ 4 เป็นพี่อุ้มธีราทร 10.5 กิโลเมตร และอันดับต่อมาคือสุประโชคสารชาติคือ 10.4 กิโลเมตรนะ และนอกนั้นก็วิ่งหลัก 10 กิโลหมดในเกมแรกที่เจอคีร์กีซ ส่วนนัดที่ 2 ที่เสมอโอมานครับคุณผู้ชม นักเตะที่วิ่งเยอะที่สุดคือเจ้าอาร์มสุประชัยใจเด็ด วิ่งไป 11 โลด้วยกัน เยอะมากวิ่งช่วยเกมรับเยอะมากสำหรับเจ้าอาร์มในเกมที่ผ่านมา อันดับ 2 เป็นสุประโชคสารชาติ วิ่งไป 10.9 กิโล 2 นัดของสุประโชคเนี่ยวิ่งไป 21 กิโลด้วยกัน เช่นเดียวกับนิโคลัสมิเคลสันนัดที่2เนี่ยวิ่งไป 10.4 กิโลเมตรครับคุณผู้ชม 2 นัดของมิเคลสันเนี่ยวิ่งไปเกือบ 22 กิโลเมตร ขณะที่แผงแนวรับเอเลียสดอเลาะปกติเซนเตอร์คงไม่ได้วิ่งเยอะใช่ไหม แต่เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติไทยก็วิ่งช่วยกันดีมาก เอเลียสเนี่ยวิ่งในเกมเสมอโอมานเนี่ยวิ่งไป 9.9 กิโลเมตร แล้วก็วีระเทพกับสุรนัทวิ่งไป 9.8 กิโลเมตร เท่ากับว่าค่าเฉลี่ยตอนนี้ของนักฟุตบอลไทยในการลงเล่นเอเชียนคัพ 2 นัด วิ่งแตะหลัก 20 กิโลกันเกือบทั้งทีมที่ลงเป็นตัวจริงครับคุณผู้ชม เห็นได้ชัดว่านักเตะเราเนี่ยฟิตนะครับ แล้วก็มีความกระตือรือร้น แต่ต้องยอมรับอิชิเข้ามาเนี่ยมันเพิ่มแรงกระตุ้น เพิ่มแรงกระหาย ใครไม่วิ่งก็ไม่ได้ลงแน่นอนอ่ะสำหรับทีมชาติไทยในยุคอิชิใช่ไหมล่ะ เพราะทุกคนลงมาเนี่ยวิ่งกันหมดจริงนะ โอ้สุดจริงครับ พอมาดูสถิตินี้แล้วก็รู้สึกประทับใจและก็ไม่แปลกใจเลยว่าที่ทีมชาติไทยเราจะสู้กับเอเชียได้ เพราะจะสู้กับเอเชีย แล้วก็ต้องวิ่งอย่างนี้แหละครับ เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมนะ ถึงแม้เกมรุกนะเจอโอมานเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีใช่ไหม แต่ถ้าคุณไปดูสถิติเกมรุกของเราเนี่ยวิ่งเป็น 10 กิโลหมดอะเพราะทุกคนทำงานหนักทำตามจ็อบ เป็นเรื่องที่น่ายินดี ปรบมือให้กับความยอดเยี่ยมของนักฟุตบอลไทยที่ตั้งใจ ปรบมือให้กับอิชิอินะครับที่เข้ามายกระดับทีมชาติไทยได้เป็นอย่างดีจริงๆ เชื่อว่าหลังจากนี้จะมีอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นกับฟุตบอลไทยมากมายแน่นอน นี่เข้ามาได้ไม่กี่วันนะสำหรับอิชิอิทีมชาติไทยยังดีขึ้นขนาดนี้และลองคิดภาพเดี๋ยวได้พี่เจชนาทิพย์พี่มุ้ย บุ๊กเอกนิษฐ์รวมถึงตัวหลักๆทิติพันธ์กลับมาที่เป็นสายวิ่งอีกบวกกับมีเวลาให้อิชิอิได้ปรุงแต่งทีมได้วางรากฐาน ผมว่าทีมชาติไทยของเราจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้น และนักเตะจะมีค่าสถิติวิ่งเยอะมากกว่านี้แน่นอนในอนาคตนะครับ เห็นได้ชัดว่านักเตะไทยก็ฟิตก็วิ่งได้เหมือนกัน ถ้าเราสามารถปลุก passion ในตัวเขาเหมือนที่อิชิอิทำได้ปรบมือให้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับในเกมเจอกับซาอุดิอาระเบียครับคุณผู้ชมมันจะเป็นเกมที่น่าสนใจของทัพช้างศึกทีมชาติไทย เราจะลุ้นสร้างสถิติใหม่ๆได้อีกมากมายเลยนะครับ เจอซาอุ 25 มกราคมนี้ เวลา 4 ทุ่มถ่ายทอดสดผ่านทาง PPTV และ T Sport 7 เป็นเกมที่มีความหมายมากๆ จะได้รู้แล้วว่าเราจบอันดับไหน จะจบที่ 1 ที่ 2 หรือที่ 3 ผลการแข่งขันนัดเจอซาอุดิอาระเบียสำคัญอย่างมาก ซึ่งถ้าเกมนี้สมมุตินะครับว่าเราชนะเนี่ย เราจะมีสถิติใหม่เกิดขึ้นมากมายดังต่อไปนี้นะครับ หากเสมอหรือชนะซาอุเนี่ยทีมชาติไทยจะสามารถเก็บแต้มในการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มเอเชียนคัพรอบสุดท้ายได้มากสุดตลอดกาลนี่ แล้วก็หากเสมอหรือชนะซาอุจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ทีมชาติไทยไม่แพ้ในการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มของศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบสุดท้าย ยังมีอีกนะครับ หากเสมอหรือชนะซาอุแบบไม่เสียประตู จะเป็นครั้งแรกของทีมชาติไทยที่ไม่เสียประตูในรอบแรกของเอเชียนคัพรอบสุดท้าย หากเสมอหรือชนะซาอุอีกเนี่ย มาซาทาดะอิชิอิจะเป็นกุนซือคนแรกของทีมชาติไทยที่สร้างสถิติไร้พ่ายในการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มของศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบสุดท้าย โอ้โห เป็นโคตรสถิติพูดง่ายๆ นอกจากนี้นะครับก็บอกว่าหากทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้เนี่ยอิชิจะกลายเป็นกุนซือชาวต่างชาติที่เป็นโค้ชเอเชียคนแรกที่พาทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ แล้วก็บอกว่าโอกาสที่ทีมชาติไทยจะผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายค่อนข้างสูง และนี่จะเป็นประวัติศาสตร์ของอิชิเองในฐานะการเป็นโค้ชทีมชาติรายการเอเชียนคัพ แล้วก็บอกว่าหากเสมอหรือชนะซาอุ จะเป็นการเก็บแต้มจากซาอุได้เป็นครั้งแรกเลย หลังจากที่เจอกันในเอเชียนคัพ2ครั้งก่อนหน้าเราแพ้หมดเลย แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าหากชนะซาอุดิอาระเบียได้จริงๆเนี่ยจะเป็นชัยชนะในรอบ 40 ปี หลังจากก่อนนั้นเนี่ยไทยเราเนี่ยเคยชนะซาอุล่าสุดคือปี 1984 คุณผู้ชม ในเกมอุ่นเครื่องไทยชนะ 3-1 หลังจากนั้นเรายังไม่เคยชนะเขาเลย โอ้โห ผมเชื่อว่านี่จะเป็นแรงกระตุ้นให้กับนักฟุตบอลไทยให้กับตัวอิชิอิเองที่จะสร้างประวัติศาสตร์แบบนี้ครับคุณผู้ชม โอ้โห มันจะเป็นสถิติใหม่เกิดขึ้นอีกเยอะแยะมากมาย และเป็นสถิติที่น่าชื่นชมอย่างมาก เดี๋ยวรอดูนัดเจอซาอุสำคัญมากๆ ผมว่าทีมชาติไทยเราจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้าย ก็หวังว่าจะจบให้มันสวยๆ เดี๋ยวรอดูว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไง ส่วนถ้าฟากฝั่งซาอุดิอาระเบียนะครับ ภายใต้การคุมทัพของโรแบร์โตมันชีนี่นะ ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ลงรูปลงรอยสักเท่าไหร่ เพราะฟอร์มการเล่น 2 เกมที่ผ่านมายังไม่ค่อยน่าประทับใจ ล่าสุดเป็นกองกลางตัวเก่งของซาอุอย่างโมฮัมเหม็ดคันโนออกมาเปิดใจก็บอกว่าฟุตบอลตอนนี้เต็มไปด้วยเรื่องน่าประหลาดใจ ในทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพดังนั้นเราต้องมีสมาธิให้มากที่สุด ในการแข่งขันเพื่อไปให้ได้ไกลที่สุด และเกมเจอกับทีมชาติไทย เราต้องห้ามประมาทพวกเขา เพราะพวกเขาฟอร์มดีมาก เราต้องปฏิบัติตามที่โค้ชสั่ง และสวมจิตวิญญาณของซาอุ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ เดี๋ยวมาดูกันว่านัดสุดท้ายผลจะออกมาเป็นยังไงอ่ะติดตามรับชมกันนะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวก่อนเกมที่ทีมชาติไทยจะเจอกับซาอุดิอาระเบียที่channel ต้องซุยนำมาฝากกันเป็นยังไงกันบ้าง ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุย เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ใน channel ต้องซุย อย่าลืมกด Subscribe กับ channel ต้องซุย มุ่งสู่ 200,000 sub ไปด้วยกันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมติดตาม 25 มกราคม 4 ทุ่ม ไทยเจอซาอุมันแน่นอนเกมนี้นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอใหม่คลิปหน้าไปก่อน สวัสดีครับ